สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยเช่นเคยค่ะ นะคะ ก่อนอื่นสาวตุ๋ยก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์เนาะขอบคุณนะคะ ทุกๆคอมเมนต์เนาะเพื่อนๆจ๋าและก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ยังไว้วางใจทางช่องนะคะ มาติดตามเราตลอดเนาะคนที่ติดตามช่องเราตลอดก็ขอให้ ถูกรางวัลกันทุกๆท่านนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างเนาะคนที่ติดตามแอดอยู่ตลอดก็จะรู้นะคะ บางวันก็อาจจะหลุดนะคะ แต่ก็ส่วนที่หลุดนะจะน้อยเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ นะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางวันที่ 25 นะคะลาวพัฒนาวันที่ 25 เดือน 10 64 นะคะ ก็มาสรุปผลวันที่ 22 กันก่อนจ้า รางวัลที่ออกเนาะรางวัลที่ออกนะคะ มี 8 7 1 7 1 5 1 มาอีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าเนาะงวดนี้ 1 มาเนาะเพื่อนๆเนาะ นะคะ ส่วน อันนี้ล่างเนาะเพื่อนๆเขาเลือกล่างไหมล่างนอกระบบนะคะ ถ้าแอดไม่ พูดไม่ผิดนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าแอดจำไม่ผิดเนาะเขาว่าเรียกล่างเนาะเพื่อนๆจ๋าล่างนอกระบบนะคะ 8 7 เนาะตัวเด่นเข้าเด่นที่ 7 และเด่นที่ 8 นะคะเพื่อนๆจ๋าส่วนตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 8 และ 7 ค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้ยก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำ7และ 8 นะคะ ไปใช้เป็นแนวทางนะคะ 6 ตัวนอกระบบเนาะเพื่อนๆจ๋าเนาะฝั่งลาวเนาะ นะคะ ก็ตัวเจาะนะคะ เจาะเข้าที่ 7 8 ตัวกลับนะคะ เพื่อนๆจ๋าตัวเน้นด้วยเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่หยิบยกคู่นี้เข้าไปเป็นแนวทางเนาะ นะคะ ส่วนล่างนะคะ ล่าง 4 ตัวเนาะเลขที่ออกนะคะ 17เนาะเพื่อนๆจ๋า17 นะคะ อันนี้สูตรเม็ดเดียวเนอะแอดก็ลืมบอกไปนะคะ 17เนาะเพื่อนๆจ๋าเข้าที่เด่น 7 นะคะ วิ่งรูด 7 เนาะ นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะเข้าที่ 71 นะคะ 71 ตัวกลับเนาะตัวเน้นให้ด้วยนะคะ เน้นตัวสุดท้ายด้วยเนาะ นะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่หยิบยกคู่ 71 เข้าไปเป็นแนวทางนะคะ ยินดีด้วยเนาะ ส่วน 715 นะคะ เข้าเฉพาะ 7 นะคะ เพื่อนๆจ๋าเด่น 7 เนาะแล้วก็ 15 ก็หลุดไปนะคะ มี 50 ดูสิเพื่อนๆจ๋ามี 50 นะที่แอดกันให้เนาะ เฉียดฉิวมากเลยเพื่อนๆจ๋าน่าเสียดายนะคะ ไม่งั้นแตกหมดทุกตัวทุกชุดเลยนะคะ น่าเสียดายมากค่ะเพื่อนๆจ๋าก็อันนี้ก็หลุดไปนะคะ ไม่เป็นไรเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเราตามต่อนะคะ รอบนี้ก็ต้องมาอีกเนาะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวเนาะวันที่25เดือน10 64นะคะ ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะโชคดีแล้วกันเนาะนะคะ วันนี้เนาะวันที่25นะคะแอดขอ นะคะรูดไปที่บอกตัวรูดก่อนนะคะรอบนี้เนาะรูดไปที่0 1 9นะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็รูดตัวนั้นนะคะแต่ที่เด่นๆอยู่นี่คือ9เนาะเพื่อนๆจ๋า9นะคะที่เด่นๆอยู่เนาะแอดก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาตัวไหนนะคะมี9และ0นะคะเด่นๆเนาะนะคะก็ พิจารณานะคะ ส่วนตัวเด่นจ้าตัวเด่นเนาะแอดให้ที่เด่น0เด่น1เด่น6และเด่น9นะคะก็หวังว่าจะมาเนาะเพื่อนๆจ๋าขอให้มาแล้วกันนะคะ ส่วนตัวรูดวันนี้นะคะ แอดขอรูดไปที่9ค่ะเพื่อนๆจ๋า90นะคะ91 92 93 94นะคะ95ข้ามเส้น96นะคะ97 98และ99เด้อเพื่อนๆจ๋า เนาะ ถ้าใครชอบก็ตามนะคะถ้าไม่ชอบ9ก็รูด1หรือรูด0ก็ได้นะคะแต่ที่เด่นๆนะ จากสูตรการคำนวณนะคะเด่นที่9และ0นะคะ ส่วนชุดการแอดให้ชุดกันด้วยแล้วกันนะคะ รอบที่แล้วเนาะ ให้50นะคะออก51เนาะ5115นะคะ รอบนี้ต้องมาสิเพื่อนๆจ๋าให้ชุดกันไปสัก4คู่กันแล้วกันนะคะอย่าหัวเราะนะคู่กันที่แอดจะให้ไปนี่ห้ามหัวเราะนะเพื่อนๆจ๋า ห้ามหัวเราะนะเผื่อมาเนาะ86นะคะคู่แรกเนาะ80ตัวไหนอีกโอ้ย มือก็เกะกะเพื่อนๆจ๋าตั้งขาตั้งไว้ข้างล่าง อย่าหัวเราะนะอย่าหัวเราะนะให้คู่นี้อย่าหัวเราะนะ0และ0เพื่อนๆจ๋า <laughs> หน้าบอกอย่าหัวเราะหัวเราะกันทำไมเนี่ย0 0ชอบกันไหมเนี่ยเผื่อมานะคะเพื่อนๆจ๋า1 0ติดไว้ก็ดีนะมันไม่ได้กลับนะเพื่อนๆนะ4บาท5บาทก็ยังดีเด้อติดไว้นะคะ มันก็เด่นมีเด่น0และเด่น9นะที่เด่นๆนะคะที่แอด คำนวณได้เนาะจากสูตรนะคะก็ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ถ้าชอบก็ค่อยตามเด้อเพื่อนๆจ๋านะคะ6กับ9คือตัวเดียวกันเด้อเพื่อนๆจ๋าถ้าไม่ชอบ9โอ้จับ6ดีกว่าหรือว่า จะใช้ตัวที่แอดเน้นให้นะคะกลับหัวเป็น6ก็ได้เช่นกันเนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวตัวเน้นนะคะเดี๋ยวแอดเน้นให้ว่าเนี่ยแอดชอบตัวไหนเนาะ แอดชอบที่ 90 นะคะ 9119 6116 นะคะ อย่าลืมนะ 9119 6116 จ้า แล้วก็ 98 นะคะ อันนี้คู่นี้ก็อย่าหัวเราะนะ อย่าหัวเราะนะเพื่อนๆ 99 ค่ะ 99 นะคะ เนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบนอกเหนือจากตัวที่แอดให้นะคะ ก็สามารถใช้ไปเป็นแนวทางได้เช่นกันจ้า นะคะแอดให้ 97 ด้วยเนาะ 1 2 3 4 5 คู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ตามนะคะ ส่วนตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะ ตัวต่อไปห้ามหัวเราะ ห้ามหัวเราะ รู้นะว่าหัวเราะ 00 ค่ะ รู้แล้วว่าหัวเราะ ไม่ต้องหัวเราะนะคะ นะคะเพื่อนๆจ๋าชอบนะคะ ชุดกันก็ชอบหมดนะคะเพื่อนๆจ๋าก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาเนาะชอบตัวไหนตามตัวนั้นเนาะ หวยก็มีบนและล่างนะคะ ขอให้ สูตรเม็ดเดียวออกมาตัวหนึ่งตรงๆนะคะ ตัวไหนก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้นะเพื่อนๆจ๋าล่างก็ออกมาโลดใน00นี่เนาะ นะคะเพื่อนๆจ๋านะมีตั้ง3ตัวนะคะ มี3คู่เลยนะ คะลาวพัฒนานะคะ มีนอกระบบนะคะ2ตัวนอกระบบนะคะ มีบนมีล่างเนาะเพื่อนๆจ๋าเนาะ นะคะ ขอให้มาขอให้ปังเด้อสาธุสาธุอย่าลืมนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะจ๊ะ ไปกลับทุกครั้งจ้าอย่าหัวเราะ มีคู่แฝด2คู่อย่าหัวเราะนะคะ ไปกลับ ไปกลับนะคะ ก็แอดก็กราบขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ยังติดตามและให้กำลังใจแอดมาตลอดเนาะ ถึงแม้ว่าบางครั้งนะคะ ตัวเลขอาจจะหลุดไปบ้างเนาะแต่พี่ๆเพื่อนๆก็ยังเข้ามาเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆจ๋าก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ทุกการติดตามเนาะ นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ6และ9ตัวเดียวกันจ้า ตัวเดียวกันนะคะ และอีกสูตรหนึ่งนะคะ แอดจะลงให้วันถัดไปเนาะเพื่อนๆจ๋าอันนี้เอาเม็ดเดียวไปก่อนนะคะ ไว้ให้เพื่อนๆได้พิจารณากันเนาะ และอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวแอดจะลงให้นะคะ เลขมันจะตรงกันไหมถ้าตรงกันเพื่อนๆก็ฟันไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าโอเคเนาะ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีแล้วกันจ้าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยจ้าโชคดีทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ